ค่ะ
แต่ภาพบริษัททัวร์เราเนี่ยยังคงอยู่ในการกระทำที่คลิปที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ซึ่งกระทั่งตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้เกือบสองเดือนแล้วทัวร์ลงกระหน่ำเละ
ครับ
อืม
เลยค่ะ ก็คือ
นี่คือผลกระทบที่เราได้รับ
เยอะมากค่ะพี่เมย์คือแบบทุกวันแม้กระทั่งโดยเฉพาะอย่างเมื่อวานที่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบ เสียกำลังใจ
ครับ
เราทำทัวร์ด้วยความสุจริตเราเปิดบริษัทด้วยความสุจริตแต่พอมาเจออย่างเงี้ยค่ะถ้าวันใดวันหนึ่งเราเผลอพลาดพลั้งทำผิดจริงเตือนเราปรับเราทำทำโทษเรายังไงเราก็ยอมรับอยู่แล้วค่ะแต่อันเนี้ยนะวันนี้เราทำทุกอย่างมาด้วยความสุจริต
ค่ะ
นะคะแล้วอยู่ๆก็ โดนมาเป็นอย่างนี้ก็มีคนมาเขียนเยอะว่าคลิปดูมันผิดปกตินะครับดูแบบแปลกๆนะครับคุณทรายช่วยเช็คหน่อยได้ไหมก่อนลงช่วยเช็คก่อนได้ไหมบริษัทเขาเสียหายนะคุณทรายเช็คดูดีๆก็ไม่มีการตอบ